แพทย์จีนสิริพร เฟื่องจิตคว้ารางวัล The Viral Hit Thailand Spotlight Award 2025 ถือเป็นอีกหนึ่งงานมอบรางวัลสุดปังและวันแห่งเกียรติยศของนักธุรกิจนักบริหารเจ้าของแบรนด์และศิลปินคนบันเทิงค่ะสำหรับงาน The Viral Hit Thailand Spotlight Award 2025 ที่จัดโดยสำนักข่าว The Viral Hit ภายใต้บริษัท Bestie World Entertainment เพื่อเชิดชูเกียรติเหล่าผู้สร้างสรรค์ธุรกิจแบรนด์สินค้าและเพื่อเป็นแรงผลักดันให้ก้าวพัฒนาต่อไปด้วยคุณภาพที่ดีอย่างไม่หยุดยั้งในทุกๆด้านพร้อมก้าวข้ามขีดจำกัดเพื่อบรรลุความสำเร็จในวงการบันเทิงและดิจิทัลเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะโดยมีแพทย์จีนสิริพรเฟื่องจิตนักธุรกิจสาวมากความสามารถที่คอยช่วยสังคมในด้านต่างๆทั้งในเรื่องของการแพทย์สาธารณสุขการศึกษาถูกรับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวในสาขาจิตอาสาช่วยเหลือสังคมยอดเยี่ยมณคาลิปโซเธียเตอร์แบงคอกเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ค่ะ
บริษัทตั้งพัฒนาสุขค่ะ
วันนี้คุณหมอค่ะมารับรางวัลอะไรยังไงคะ
ค่ะวันนี้ก็มารับรางวัลนะคะ สาขาเกี่ยวกับสังคมนะคะ เพราะว่าคุณหมอค่ะได้ทำโปรเจกต์นะคะ เกี่ยวกับหนึ่งผู้ให้เท่ากับหลายรอยยิ้มค่ะ ช่วยเหลือทั้งผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้ยากไร้ค่ะ
ที่มาที่ไปของการทำโปรเจกต์นะคะคุณหมอ
ค่ะ ต้องบอกว่าหมอโตมาในหมู่บ้านชนบทเนาะแล้วก็เห็นผู้ป่วยค่อนข้างเยอะค่ะ ค่าใช้จ่ายพวกของสิ้นเปลืองอะค่ะ ค่อนข้างราคาสูง แล้วหมอก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราเติบโตขึ้นอะไรที่เราช่วยเหลือสังคมได้เราก็อยากทำและของเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นของจำเป็นและผู้ป่วยขาดแคลนค่ะ
พอคุณหมอได้มาลงมือทำจริงๆแล้วพอเราได้ไปสัมผัส
ค่ะ
จริงๆมันให้ความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่ามันเป็นความอิ่มสุขแล้วก็เปี่ยมล้นไปด้วยแบบรอยยิ้มมากๆเลย เราต้องบอกว่าการที่เราได้ให้รอยยิ้มแบ่งปันความสุขเล็กๆ ถึงมันไม่ได้มาก แต่มันคือโลกอันกว้างใหญ่ของพวกเขาเลยแหละค่ะ
ณ ปัจจุบันคุณหมอลงพื้นที่ไปช่วยตรงไหนอะไรยังไงบ้างไปแล้วอะ
ต้องบอกว่าตามหมู่บ้านชนบทตามภูเขาต่างๆ พื้นที่ยากไร้อย่างเงี้ยค่ะอาทิเช่น ตามเขาแถวบ้านไร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยที่ ทุนทรัพย์ไม่ค่อยมีอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามหมู่บ้านข้างนอกๆ ไม่ว่าจะเป็นแถบชัยนาทอุทัยนครสวรรค์กำแพงเพชรอยุธยา หรือผู้แบบว่าผู้ประสบภัยน้ำท่วมณปัจจุบันนี้ที่กำลังแบบเผชิญน้ำกำลังเยอะเลย
อันนี้คุณหมอมีการหาข้อมูลยังไงบ้างอะคะว่าตรงไหนที่เขากำลังเดือดร้อนกำลังขาดแคลนหรือว่าเป็นทางประชาชนเองที่ติดต่อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จะมีในส่วนของประชาชนที่ติดต่อเข้ามาด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของภาครัฐค่ะ เพราะว่าหมอทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเนาะในการออกไปช่วยเหลือชาวบ้านเพราะว่ากระจายไปในหลายภาคส่วนรวมถึงผู้ว่าต่างๆ รวมถึงในอำเภอด้วยค่ะ
มาจนถึงวันนี้จากการที่เราได้ช่วยเหลือมาหลากหลายที่
ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ต้องบอกว่าก็กระแสตอบรับคนก็อยากให้เราไปช่วยในหลาย ๆ จุดเนาะแต่ว่าเราก็แบบว่าเต็มที่ในกับทุก
เออ
ๆ พื้นที่อะไรที่เราทำได้หรือว่าไหนพื้นที่เดือดร้อนสุดเราก็รีบเร่งแล้วก็ตรงไหนเราทำได้มากเราก็ช่วยอย่างเต็มที่ตรงไหนเราทำได้น้อยเราก็มีแผนในอนาคตให้เขาด้วย
อย่างนี้ส่วนตัวคุณหมอเองมีการแบ่งเวลายังไงเพราะว่าเห็นว่าคุณหมอเองก็มีธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันแล้วก็ยังมาลงทำCSR
ค่ะ
ตรงนี้ด้วย
อ๋อในส่วนของ CSR ค่ะ คือเราก็จะมีการจัดแบ่งส่วนว่าในแต่ละเดือนเราก็จะมี 1-2 ครั้งใน 1 ปีเราแบ่งออกเป็นกี่ครั้งอย่างเงี้ยค่ะก็จะแต่ละพื้นที่ไปหรือในภาคบางส่วนที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนเราก็มีส่วนในงานของลูกน้องเป็นคนดูแลช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะ
แล้วตอนนี้ในส่วนของธุรกิจคุณหมอทำอะไรยังไงบ้างคะ
ก็มีธุรกิจอาหารเสริมนะคะแล้วก็จะมีโปรเจกต์ ใหม่ๆในปีหน้าก็ยังมีหลายโครงการค่ะที่กำลังจะทำนะคะก็จะมีตั้งแต่ดูแลผิวพรรณรวมไปถึงเกี่ยวกับรูปร่างแล้วก็ภายในค่ะ
ค่ะทีนี้คุณหมออยากฝากถึงอะไรสำหรับคนที่กำลังเดือดร้อนรวมไปถึงคนที่อาจจะมีกำลังทรัพย์และอยากจะลงแบบไปทำแบบคุณหมอ
ค่ะในส่วนของคนเดือดร้อนนะคะทางเราก็อยากเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้มีกำลังใจในทุกๆวันแล้วก็สู้ต่อไปอย่าไปคิดท้อหรือรู้สึกเศร้าหมองกับสิ่งที่เจออยู่เพราะเชื่อว่าเราต้องเกิดสิ่งใหม่ๆดีขึ้นในทุกๆนาทีหลังจากที่เราผ่านความเศร้าไปค่ะแล้วก็ส่วนใครที่สนใจอยากออกมาทำอะไรแบบนี้ขอให้มีคุณมีกำลังกายกำลังใจที่ดีก็ออกมาทำได้แล้วค่ะขอให้มีจิตใจที่อยากทำก็พอ
หรือถ้าเกิดใครสนใจอยากจะติดตามคุณหมอสามารถไปติดตามได้ที่ไหนการทำกิจกรรมของคุณหมออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อการทำของคุณหมอจะมีทางผ่านช่องทาง TikTok นะคะที่เขียนว่า SJbrand ค่ะแล้วก็มีทางช่องทาง Facebook นะคะชื่อสิริพร MP ค่ะ